สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันรัชนีศรีพลจากกลุ่มครอบครัวไทยท่านผู้ชมอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักแล้วก็สำคัญของคนไทยที่สะท้อนวิถีวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตของผู้คนอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพที่สามารถพัฒนาและก็ต่อยอดสร้างความเจริญเติบโตให้กับประเทศได้ ต้องมีการพัฒนาแล้วก็สนับสนุนนะคะเราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับกองทุนหนึ่งที่สามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะซึ่งวันนี้เราอยู่กับการอบรมเชิงปฏิบัติการของพี่น้องเครือข่ายสมาชิก กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเขามากันทั่วสารทิศเลยค่ะ แล้วที่สำคัญวันนี้ไฮไลท์ก็คือท่านรองนายกรัฐมนตรี คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้ให้เกียรติมาเปิดงานในวันนี้ด้วยนะคะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรคึกคักขนาดไหนเพราะพี่น้องมาเยอะมากๆเลยร่วมไปกับกลุ่มครอบครัวไทยเลยค่ะไปเลย ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าพูดถึงกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเราจะต้องสงสัยใช่ไหมคะว่ามีความหมายแล้วก็มีที่มาอย่างไรนะคะวันนี้เราจะมีคนมาอธิบายแล้วชี้แจงให้เราฟังนะคะเราอยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรดรวินยูสตะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านคะช่วยบอกท่านผู้ชมทางบ้านที่สงสัยว่ากองทุนนี้มีที่มาอย่างไรแล้วคืออะไรช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
ครับครับ กองทุนฟื้นฟูนี่เป็นกฎหมายนะครับเป็นพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมีมีแก้ไขมา ฉบับแรกก็คือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะ แล้วก็แก้ไขสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วก็แก้ไขครั้งล่าสุดครั้งที่สามเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเนี่ยเกิดจาก ความต้องการที่จะแก้ไขปัญหาของพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
เริ่มขบวนตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกษตรกร มีการเคลื่อนไหวเรียกร้องว่าการแก้ไขปัญหาเกษตรกรเนี่ยไม่สอดคล้องกับความต้องการ
ค่ะ
ไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงของเกษตรกรที่ต้องการแก้ไขปัญหาตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเดินขบวนเดินขบวนแล้วก็ รัฐบาลในสมัยท่านชวนหลีกภัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ออกเป็นพระราชบัญญัติ
อืม
กฎหมายหนึ่งเรียกว่าพระราชพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
อืม
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองอันนี้เป็นฉบับแรกนะครับ
ฉบับแรก
แต่แต่พอพอพอประกาศกฎประกาศใช้กฎหมายเสร็จปุ๊บเนี่ย กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะฟื้นฟูคุณภาพชีวิตให้กับองค์กรเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ แล้วรัฐบาลก็ให้เงินทุนประเดิมมา หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเพื่อที่จะดำเนินการแต่ว่าก็ก็ยังมีปัญหาอยู่ว่า สภาพ เกษตรกรเนี่ยมีภาระหนี้สินเยอะนะครับเกษตรกรก็เดินขบวนอีกว่า
ค่ะ
มันจะฟื้นฟูไม่ได้ แต่ฟื้นฟูได้จะต้องแก้ไขปัญหาหนี้สินก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ก็เลยแก้กฎหมายเป็นครั้งที่สองก็คือ
ค่ะ
เป็นเพิ่มเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนฟื้นฟูก็ก็เลยมีสองภารกิจภารกิจ
ค่ะ อืม
ด้านแรกก็คือ
ค่ะ
ฟื้นฟูและพัฒนาองค์กรเกษตรกร ภารกิจที่สองก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร นะครับส่วนส่วนการแก้ไขครั้งที่สามนี่ก็คือแก้ไขสาระสำคัญบางประการที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับในสมัยของ ท่านจุรินทร์เนี่ยนะครับก็ก็แก้ไขเพื่อเพื่อให้การทำงานมันมีสภาพคล่องในการทำงานมากขึ้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
สามารถเปิดกว้างในการแก้ไขปัญหาเกษตรกรมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ภารกิจแรกเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่า ด้านการฟื้นฟูและพัฒนาองค์กรเกษตรกรเนี่ยเราเราให้เงินทุนกับเกษตรกรในสองลักษณะ ลักษณะแรกก็คือเราให้เงินอุดหนุนให้เปล่าเพื่อที่จะ
ค่ะ
พัฒนาองค์กรให้เข้มแข็ง ถ้าเขาเข้มแข็งเสร็จแล้วเราก็จะมีเงินทุน
ค่ะ
ดอกเบี้ยต่ำตอนนี้ตอนนี้ดอกเบี้ยไม่มีนะฮะดอกเบี้ยเป็นศูนย์บาทดอกเบี้ยร้อยละศูนย์บาทเพื่อให้
อืมค่ะ
เกษตรกรเนี่ยกู้ยืมไป
อ๋อ
ทำอาชีพ
ค่ะ
ปลูกเลี้ยง
ค่ะ
สร้างปัจจัยการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับหรือไม่ก็จะยกระดับเป็นวิสาหกิจ
อืม ค่ะ อื
ค้าขายอะไรก็ว่าไปแต่ว่า
ม
เอ่อเราก็จะ ให้เป็นเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำให้กับพี่น้องเกษตรกรอันนี้อันนี้อันนี้ด้านการฟื้นฟูนะ
อืม ค่ะ ด้านการฟื้นฟู
ด้านที่สองก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินถ้าถ้าองค์กรไหนที่มีสมาชิกเป็นหนี้สินแล้วถูกฟ้องถูกดำเนินคดี
ค่ะ
เกษตรกรก็ต้องมาขึ้นทะเบียนหนี้กับสำนักงานกองทุนฟื้นฟู
อ๋อค่ะ
เมื่อขึ้นทะเบียนหนี้เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาหนี้นะครับแก้ไขปัญหาหนี้โดยโดยก็เรียกว่า สำนักงานกองทุนฟื้นฟูเนี่ยก็จะไป
ค่ะ
เจรจากับสถาบันเจ้าหนี้หรือสมาคมธนาคารที่เป็นหนี้ในระบบ
ค่ะ ค่ะ
หรือหรือนิติบุคคลที่ที่คณะกรรมการจัดการหนี้รับรองว่าเป็นเป็น
อืม
เป็น สถาบันเจ้าหนี้
อืม
ที่สามารถจัดการหนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะไปเจรจาเจรจาขอซื้อหนี้จากสถาบันการเงินที่เกษตรกรไปเป็นหนี้อยู่
อืม
เสร็จแล้วเกษตรกรก็มาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟู
กองทุนอืม
ครับในอัตราที่ไม่มีดอกเบี้ยบ่ดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยเป็นศูนย์
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพื่อเพื่อที่จะช่วยเหลือให้เกษตรกรเนี่ย มีคุณภาพ
สามารถไปได้ใช่ไหมคะ
ครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปกู้แบงก์ไหนอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลุงพลัง
อืม อา
เราเราก็พยายามที่จะรักษาที่ดินทำกินของเกษตรกรเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือคือถ้าเกษตรกรไม่มีที่ทำกินไม่มีปัจจัยการผลิตก็ก็ไปต่อไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เลยว่ามีมีอยู่สองลักษณะก็คือฟื้นฟูและพัฒนา
อา ค่ะ ค่ะ ฟื้นฟูและพัฒนาค่ะ
องค์กรเกษตรกรแล้วก็แก้ปัญหาหนี้สิน
อืมค่ะ
และทีนี้คำถามต่อมาก็คือว่า เกษตรกรจะเข้ามามีส่วนร่วมหรือใช้ประโยชน์จาก
กองทุนนี้
กฎหมายฉบับนี้ได้ยังไงบ้าง
อ๋อใช่
นะครับ
ค่ะ
กฎหมายเขียนว่าถ้าเป็นเกษตรกรตั้งแต่ห้าสิบคนขึ้นไป
อื
นะครับรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นทะเบียนเป็นองค์กร
ม
พอเป็นขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรเสร็จก็สามารถที่จะยื่นขอเสนอเสนองบสนับสนุนอุดหนุนให้เปล่ากู้ยืมก็ก็แล้วแต่กรณีนะนะก็เราก็จะมีสำนักงานสาขาจังหวัดกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ค่ะ ค่ะ อืม
คอยคอยคอยดูแลอำนวยความสะดวกในการขึ้นทะเบียนแล้วก็จะมีคณะกรรมการระดับจังหวัดเราเรียกว่าอนุกรรมการที่มาประชุมกันวันนี้
ที่มาประชุมวันนี้
วันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเป็นบอร์ดระดับจังหวัด
ก็คือเป็นทีมทำงานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็เป็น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 ทีมทำงานเป็นบอร์ดมาจากภาคราชการมาจากผู้ทรงคุณวุฒิมาจากเกษตรกรส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ก็จะช่วยกันกลั่นกรองความต้องการของพี่น้องเกษตรกรแล้วเสนอขึ้นมาเพื่อให้ทางผู้บริหารเนี่ย
อ่า อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
ตัดสินใจและให้ความช่วยเหลือหรือไม่อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้อันนี้คือกระบวนการ
อืมค่ะ กระบวนการ
ครับ
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งเมื่อเกษตรกร มามาขึ้นทะเบียนองค์กรเสร็จแล้วเขาก็ไปขึ้นทะเบียนหนี้
ค่ะ
สำนักสำนักเรามีสำนักจัดการหนี้สำนักจัดการหนี้ก็ทำการจำแนกแยกหนี้
ค่ะ
หนี้ปกติหนี้เร่งด่วนหนี้ถูกฟ้องถูกดำเนินคดีเนี่ยเราก็จะจำแนกแล้วก็มีเมนูในการให้ความช่วยเหลือ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าหนี้เร่งด่วนแล้วก็ไปเจรจากับสถาบันเจ้าหนี้ซื้อหนี้มาอยู่ที่กองทุนฟื้นฟู
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้นี่ภารกิจ
นี่ ค่ะ ค่ะโอ้ค่ะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมได้ฟังแล้วเข้าใจมากขึ้นแล้วต้องถามท่านสักนิดนึงค่ะว่าตอนนี้การดำเนินการเหล่านี้เข้าถึงพี่น้องเกษตรกรมากน้อยแค่ไหน
หลักๆนะครับ ทั่วประเทศตอนนี้มีองค์กรที่มาขึ้นทะเบียนกับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูอยู่ห้าล้านหกหมื่นองค์กรเออ
ค่ะ อืม
ห้าห้าหมื่นหกพันองค์กร
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จะมีสมาชิกอยู่ประมาณหก
ค่ะ
หกล้านคน
ค่ะ
เราต้องต้องใช้คำว่าเกือบหกล้านคนเพราะว่า
ค่ะ
สมาชิกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรมีความอาวุโสแล้วก็เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก
อ๋อค่ะค่ะ
ประมาณสามสี่แสนคนละนะครับอันนี้อันนี้ก็จะ
ค่ะค่ะค่ะ
มีสมาชิกอยู่ราวๆ
ค่ะ
หกล้านคน
อืม
องค์กร ห้าหมื่นหกพัน คนตอนนี้ เรา ในด้านการฟื้นฟูเนี่ยเราได้ให้งบสนับสนุนกับองค์กรเกษตรกรทั่วประเทศไปแล้วประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน องค์กร
ค่ะ
เศษเศษนะครับ ด้านการจัดการหนี้เนี่ย
อืม
เราได้ ซื้อหนี้หรือโอนหนี้
อืม
จากสถาบันเจ้าหนี้มาประมาณ สามหมื่น กว่าราย
อืม
รักษาที่ดินทำกินของเกษตรกรไว้ ได้ไม่ไม่น้อยกว่าประมาณ
อืม
เกือบเกือบสองแสนเกือบสองแสนหรือสามแสนไร่เนี่ยประมาณนี้โดยโดยโดยรวมประมาณนี้นะครับครับ
โอ้ โอ้ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะโอ้ท่านผู้ชมคะได้ฟังแล้ว อืมชื่นใจนะคะแล้วอยากบอกพี่น้องเกษตรกรว่าเหมือนเราต้อนรับความโชคดีของเราที่จะเกิดขึ้นด้วยสำหรับงานวันนี้นะคะแล้วทีนี้ต้องถามท่านอีกนิดนึงอันเอ่อคำถามสุดท้ายว่าการก้าวย่างต่อจากนี้ ท่านคาดหวังยังไงบ้าง
คือสำสำนักงานกองทุนฟื้นฟูเนี่ยตั้งมา ยี่สิบสอง ปีแล้ว ในในด้านการฟื้นฟูเนี่ยเราก็พยายามที่จะพักคับประคองช่วยเหลือให้องค์กรเกษตรกรผลิตพื้นฐาน
ค่ะ
แต่ว่า step ต่อไปเนี่ยเราเรามองว่าเราต้องยกระดับให้องค์กรเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
มีความเป็นวิสาหกิจ มีความเป็นธุรกิจมากขึ้น สามารถ ผลิตแล้วก็ขายและจะจำหน่ายในใน volume ที่ใหญ่ๆขึ้น ทำให้เขามีรายได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะอ๋อ
อันนี้ด้านการฟื้นฟูนะแล้วก็คล้ายๆกับว่า
ค่ะ
ถ้าสามารถยกระดับจนรวมกันแล้วก็ส่งออกได้เนี่ย
อืม
เราเราเราก็จะก็จะพาพี่น้องไปในเส้นทางนั้น ส่วนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินเนี่ยตอนนี้ทางคณะกรรมการการหนี้ก็มีความพยายามปลดล็อกในหลาย
ค่ะ ค่ะ
ๆเรื่อง เช่น
อืม
ปกติเนี่ยจะต้องมีหลักทรัพย์ค้ำตอนหลังนี่ก็แก้กฎหมาย
ค่ะ อ๋อ
เป็นบุคคลค้ำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้นี่ก็คือเพื่อเพื่อแก้ไขปัญหาพี่น้อง ที่เป็นปัญหาหนี้สินและที่ที่เป็นข้อจำกัดได้หลายเรื่องก็
ค่ะ
ก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้สามารถเข้าถึงองค์
ค่ะ
ในในส่วนของการแก้ไขปัญหาหนี้สินตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วทีนี้การคัดกรองอย่างต้องเข้าใจเนาะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะท่านมันแย่มากโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรถ้าเขาไม่มีอ่ะ เรามีทางอื่นยังไงที่ช่วยเหลือให้เขาเข้าถึงตรงนี้ได้บ้าง
ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยสำนักงานกองทุนฟื้นฟูเนี่ยก็ ถ้าเอาเอาเฉพาะในบริบทเอาในเฉพาะบริบทของกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเราก็ก็ช่วยเหลือในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ให้ให้เขาเข้ามาเป็นสมาชิกเราก่อน
เข้ามาเป็นสมาชิกอ๋อค่ะ
พอเป็นสมาชิกเราถึงก็จะเข้าสู่กระบวนการ
อ๋อ
จัดการหนี้หรือกระบวนการฟื้นฟูแล้วแต่กรณีครับครับ
อ๋อ ค่ะโอเคโหท่านท่านผู้ชมคะได้ฟังแล้วชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามนะคะเอ่อเราก็ต้องติดตามต่อว่าพี่น้องเกษตรกรของเรามีความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเป็นอย่างไรแล้วท่านก็ยังบอกนะคะไม่ใช่หยุดแค่นี้เราต้องสนับสนุนแล้วก็พัฒนาต่อยอดให้คนเหล่านั้นให้เกษตรกรอย่างสินค้าต่างๆก็ต้องมีการช่องทางการตลาดให้ใหญ่ขึ้นโอ้เป็นอะไรที่เราภูมิใจนะคะสำหรับการเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ภาครัฐเข้ามาจูนเข้ากับพี่น้องเกษตรกรแบบนี้วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลของท่านนะคะดรวินยูสตะขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะแล้วเราก็อยู่กับบุคคลท่านหนึ่งซึ่งได้รับโอกาสจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะคะนั่นก็คืองบประมาณจากกองทุนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเธอกันว่างบประมาณที่เธอได้รับเธอเอาไปทำอะไรบ้างค่ะอยู่กับเธอแล้วนะคะคุณสายฝนบรรณกิจค่ะซึ่งเป็นสมาชิกของกองทุนนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ต้องถามว่าได้ได้งบประมาณจากกองทุนนำไปทำอะไรบ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยกลุ่มเราเป็นกลุ่มเลี้ยงปูนะคะ ก็คืออันแรกเลยที่เราทำก็คือทำบ่อเลี้ยงปู
ค่ะ อืม
ให้กับอ่า ประธานกลุ่มแล้วก็สมาชิกทุกคนในในในกลุ่มอะค่ะก็คือไปซื้อวัสดุเพื่อจะทำอ่าที่กั้นกั้นบ่อเลี้ยงปูเพราะว่าเราทำบ่อเลี้ยงปูในนาข้าวค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็เอามาทำพวกแพคเกจจิ้งพวกอ่ะ
เอ่อ ก็คือแปรรูปแล้ว
ใช่ค่ะก็คือมาทำซื้อเครื่องจักรในการแปรรูปมันปูของเรา
อืม ค่ะ
ก็คือตัวนี้ค่ะเป็นมันปูนาของเราก็จะมีทั้งทำแพคเกจจิ้งแล้วก็ซื้อเครื่องจักรทั้งหมดด้วยแล้วก็ซื้อพวกวัตถุดิบทั้งหมดค่ะ
ค่ะ อืม อืม แล้วแล้วแล้วหน่วยงานองค์กรอะไรที่เข้ามาเชื่อมมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็จะมีมหาลัยอะค่ะมหาลัยราชภัฏมหาสารคามแล้วก็มหาลัยมหาสารคามก็จะเข้ามาสนับสนุนเรื่องอ่า
ค่ะ ค่ะ อืม
องค์ความรู้ต่างๆอะค่ะ
อืมค่ะดีไซน์อะไรทุกอย่างทางมหาลัยช่วยออกแบบหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็คืออย่างดีไซน์ตัวเนี้ยค่ะทางมหาลัยก็จะช่วยสนับสนุนตัวนี้ด้วยค่ะ
อา อ๋อค่ะหน้าตาสวยดีนะคะแพ็กเกจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากงบประมาณที่มาทำตรงนี้แล้วเอ่ออย่างอื่นที่เราเหมือนงบประมาณนอกจากจะเป็นเครื่องจักรแล้วก็เป็นการแปรรูปต่างๆโดยการบูรณาการร่วมกันมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเราจะมีแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะก็คือทำบ่อ
ค่ะ อืม
ซื้ออุปกรณ์ใช่ไหมคะแล้วก็ซื้อวัตถุดิบของเรา
อ่า อืม
นะคะแล้วก็เกี่ยวกับทำ
ค่ะ
อ่าแพคเกจจิ้งต่างๆค่ะ
ค่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับ
ก็ภูมิใจมากค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณทางกองทุนมากๆเลยที่ให้
อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่าสนับสนุนก้อนนี้ให้เราทำให้เราเอ่อมีวัตถุดิบมีสินค้าที่จะออกมาจำหน่ายแล้วก็ทำให้อ่าสมาชิกในกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
อ่า อืม ค่ะ อ่าค่ะ
ตอนนี้ในอ่าสมาชิกในกลุ่มเราก็มีรายได้จากตัวนี้เพิ่มขึ้นเยอะค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ต้องถามคุณสายฝนนะคะว่าเอ่ออยากให้เพื่อนๆนะคะเป็นเหมือนเราแล้วก็สามารถเข้าถึงกองเอ่อกองทุนงบประมาณต่างๆได้ต้องมีขั้นตอนยุ่งยากไหมคะ
ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะก็คือเรามีโครงการที่ที่แน่นอนของเราว่าเราจะทำอะไรแน่ๆก็คืออย่างเราเนี่ยเราจะเลี้ยงปูแล้วก็แปรรูปอย่างเงี้ยค่ะสมมติกลุ่มอื่นเขามีสมมติจะจะเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะเขามีโครงการที่แน่นอนทำจริงมีสมาชิกที่จะร่วมด้วยก็สามารถเขียนโครงการแล้วก็ยื่นเสนอได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ เออ เออเออ เออ เออ อ๋อใช่ไหมคะระยะเวลาในการอนุมัตินานไหม
ค่ะ ไม่นานค่ะก็คือถ้าเรื่องของเราโครงการเราเขียนดีมีอ่าสมาชิกที่ตั้งใจที่จะทำจริงๆ
ไม่นาน อา อืม
ก็ไม่นานค่ะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวสุดท้ายให้คุณสายฝนอ่าส่งกำลังใจหรือให้ความหวังพี่น้องเกษตรกรที่เขายังมองไม่เห็นหนทางเลยอะค่ะ
ค่ะก็คือฝากถึงเกษตรกร สมาชิกทุกคนนะคะก็คืออย่างกลุ่มของเราเนี่ยเริ่มต้นมาก็เป็นศูนย์เหมือนกันค่ะก็คือทางกองทุนเนี่ยค่ะกองทุนฟื้นฟูก็เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือจนทุกวันนี้ก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
มีชื่อเสียงนิดนึงค่ะนิดนึง
ค่ะแล้วการตอบรับดีไหม
ดีค่ะดีการตอบรับดีค่ะก็คืออ่าทั้งทั้งโปรโมทและอะไรด้วยกองทุนเราก็ช่วยทุกอย่างค่ะ
ค่ะ อ่าแล้วแล้วสิ่งที่เราอยากได้ต่อจากนี้ไปเพิ่มเติมอะค่ะอยากได้อะไร
ตอนนี้ก็คือเราแปรรูปเยอะมาก
อืม
เพราะว่าก็คือสมาชิกเราเยอะขึ้น
ค่ะ
เราก็จะขยายตลาดเพิ่มขึ้น ตอนนี้เราต้องการตลาดก็คือตลาดที่เราจะเพิ่มขึ้นเป็นร้านอาหาร
อ๋อ อืมอืมอืม
ค่ะ จากลูกค้าทั่วไปตอนนี้เราจะเพิ่มพวกร้านอาหารขึ้นมาค่ะ
อ่าค่ะ นี่ต้องฝากประชาสัมพันธ์แล้วค่ะว่าถ้าใครสนใจต้องติดต่อยังไง
คือติดต่อเราจะมีเพจค่ะ เพจปูนายายหลาน หรือก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด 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 ค่ะ
อืมนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะก็เป็นอะไรที่แบ่งปันกันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคุณสายฝนก็บอกแล้วว่าต้องเป็นกำลังใจให้กันนะคะใครที่อยากจะมีงบได้รับงบประมาณแบบนี้ไม่ยุ่งยากเลยเพียงแต่ว่ามั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดน่ะเป็นเรื่องที่ทำเป็นไปได้ก็เขียนโครงการเข้ามาแล้วการอนุมัติก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยวันนี้เต็มอิ่มค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ